สวัสดีค่ะ ทุงแชร์มันฮาวสวัสดีผู้ปกครองและสวัสดีนักเรียนชั้นอนุบาลสองทุกคนเลยนะคะ วันนี้ค่ะเราซื้อนะคะ จะมีคำศัพท์น่ารู้นะคะ ในวันปีใหม่มาฝากนักเรียนกันนะคะ นักเรียนคะอีกไม่กี่วันนะคะ ก็จะถึงวันปีใหม่กันแล้วนะคะ วันปีใหม่นะคะ จะตรงกับวันที่เท่าไหร่คะนักเรียนคะ ตรงกับวันที่หนึ่งมกราคมของทุกปีนั่นเองนะคะ อีกไม่กี่วันแล้วนะคะะเดี๋ยววันนี้นะคะ เราซื้อจะมีคำศัพท์ที่เกี่ยวกับวันปีใหม่มาฝากนักเรียนกันนะคะแต่เดี๋ยวก่อนที่จะไปเริ่มเรียนรู้คำศัพท์ในวันนี้นะคะ นักเรียนคะเราซื้อขอทบทวนคำศัพท์ครั้งที่แล้วกันก่อนนะคะ ครั้งที่แล้วค่ะนักเรียนยังจำคำศัพท์ได้ไหมคะว่ามีคำศัพท์คำว่าอะไรบ้างคะ มีคำว่าโต๊ะ มีคำว่าเก้าอี้ใช่ไหมคะคำว่าโต๊ะออกเสียงยังไงคะ จั่วจือเออคำว่าโต๊ะออกเสียงว่าจั่วจือเก่งมากๆค่ะ อีกคำหนึ่งนะคะที่แปลว่าเก้าอี้ค่ะ ออกเสียงว่า อีจืออาอีจือแปลว่าเก้าอี้นั่นเองนะคะ ทีนี้ค่ะ จุดประสงค์ของการเรียนในวันนี้นะคะ คือให้นักเรียนนะคะได้ออกเสียงคำศัพท์นะคะ และประโยคสั้นๆได้ตามหลักการออกเสียงนั่นเองค่ะ ค่ะวันนี้นะคะที่เราซื้อได้พูดไปข้างต้นนะคะ คือให้นักเรียนได้เรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับวันปีใหม่นั่นเองนะคะ เราซื้อมีคำนี้มาฝากนักเรียนค่ะคำนี้ค่ะตัวอักษรจีนขึ้นด้านหน้าของเราซื้อนะคะ คำนี้ค่ะตัวอักษรจีนมีแค่หนึ่งตัวนะคะ ออกเสียงแค่หนึ่งพยางค์เท่านั้นคำนี้ออกเสียงว่าซิน ซินอ่าซินแปลว่าใหม่นั่นเองค่ะนักเรียนค่ะซิน อ่าซินแปลว่าใหม่นะคะ ออกเสียงง่ายมากๆเลยค่ะ นักเรียนค่ะนักเรียนออกเสียงคำศัพท์คำนี้ตามเราซื้อนะคะซิน อีกครั้งหนึ่งค่ะใจช่วยเปลี่ยนซิน เก่งมากค่ะเหินป้างซินแปลว่าใหม่นั่นเองนะคะ และอีกคำหนึ่งค่ะนักเรียนค่ะคำนี้ค่ะอยู่ด้านหน้าของเราซื้อนะคะคำนี้ออกเสียงว่าเหนียน เหนียน เหนียนคำนี้ค่ะ แปลว่าปีนั่นเองนะคะเหนียนแปลว่าปีนะคะ นักเรียนออกเสียงคำศัพท์คำนี้ตามเราซื้อค่ะเหนียน อีกครั้งหนึ่งค่ะใจช่วยเปลี่ยนเหนียน เหินบ้างเก่งมากค่ะเหนียนแปลว่าปีนั่นเองนะคะ ทีนี้ค่ะเราคือจะเอาสองคำนี้มารวมกันนะคะ จากเมื่อกี้นะคะคำแรกคือคำว่าซินและคำที่สองคือคำว่าเหนียนนั่นเองนะคะคำนี้นะคะจะออกเสียงว่าซินเหนียนอ่าซินเหนียนซินเหนียนแปลว่าปีใหม่นั่นเองค่ะนักเรียนค่ะซินเหนียนแปลว่าปีใหม่นะคะ นักเรียนออกเสียงคำศัพท์คำนี้ตามเราซื้อค่ะซินเหนียน อีกครั้งหนึ่งค่ะใจช่วยเปลี่ยนซินเหนียน เยี่ยมมากๆค่ะ非常好新年แปลว่าปีใหม่นั่นเองนะคะอ่ะ新年นะคะตัวอักษรจีนจะอยู่ด้านหน้าของเราซื้อนะคะ นักเรียนสังเกตดูนะคะว่าคำว่า新年เนี่ยออกเสียงสองครั้งสองพยางค์ตัวอักษรจีนจะมีกี่ตัวคะนักเรียน สองตัวนั่นเองนะคะ新年แปลว่าปีใหม่ค่ะ ส่วนวันนี้นะคะ เราซื้อจะมีอีกหนึ่งประโยคค่ะ ให้นักเรียนได้เรียนรู้กันนะคะ ที่แปลว่าสุขสันต์วันปีใหม่นั่นเองนะคะ ในภาษาจีนนะคะ จะพูดแบบนี้ค่ะ新年快乐新年快乐แปลว่าสุขสันต์วันปีใหม่นั่นเองนะคะ นักเรียนออกเสียงตามหลักซื้อนะคะ新年快乐อีกครั้งหนึ่งค่ะ再说一遍新年快乐เยี่ยมมากค่ะ非常好新年快乐แปลว่าสุขสันต์วันปีใหม่นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราซื้อนะคะจะให้นักเรียนนะคะ ได้อัดคลิปออกเสียงภาษาจีนนะคะ โดยนักเรียนจะพูดคำนี้นะคะ คือคำว่า新年快乐นั่นเองนะคะ新年快乐ที่แปลว่าสุขสันต์วันปีใหม่นะคะแต่นักเรียนอย่าลืมนะคะว่าต้นคลิปนักเรียนต้องพูดแบบนี้ก่อนทุกครั้งเลยนะคะ พูดว่า你好老师我叫ตามด้วยชื่อเล่นของนักเรียนนะคะ จากนั้นพูดคำว่า新年快乐สุขสันต์วันปีใหม่นั่นเองนะคะ จากนั้นพูดปิดท้ายคลิปด้วยนะคะว่า谢谢老师หรือว่า再见老师ก็ได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะคำศัพท์เราที่เราซื้อนำมาให้นักเรียนเนี่ยก็มีเพียงแค่นี้นะคะแล้วเจอกับเราซื้อมีหน้าใหม่ในครั้งหน้านะคะ สุขสันต์วันปีใหม่ค่ะนักเรียนค่ะ新年快乐再见。